สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ของเดือนมกราคมนะคะ FC ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทุกประการนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมความปรารถนา ของทุกท่านทุกครอบครัวนะคะ ค่ะ ป้าแมวก็ไม่มีอะไรก็มีแต่คำอวยพรสิ่งดีๆให้ FC ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมจ๋า วันนี้ป้าแมวก็จะมา พามาเช็คดูว่าบอนสีที่ขายไปเมื่อวานนี้เหลืออะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมเหลืออะไรบ้างเนาะ วันนี้บอนสีก็ราคาก็ไม่แพงนะคะมี50 บาท70 บาทนะคะ FC ที่เคารพนะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูนะคะ ว่ามีบอนสีอะไรบ้างชื่ออะไรบ้างเนาะ นี่นะคะ เป็นเบอร์ป้าแมว กับป้าเขียวนะคะท่านผู้ชมโทรได้ทั้ง2เบอร์นะคะท่านผู้ชมค่ะโทรได้3เบอร์เลยนะคะ add ไลน์ได้เลยนะคะ FC ที่เคารพนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะพาไป ไล่เรียงทีละชื่อนะคะ ของบอนสีนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาขอเริ่มอยู่ที่ ต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้ชื่อณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมค่ะณเมืองนนท์เนี่ยเขายังไม่กัดสีมานะคะนี่เขาเรียกว่าแผงเขียวนะคะ แบบนี้นะ อันนี้คือกัดสีแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเขาก็จะกัดสีขึ้นมามากกว่านี้นะคะณเมืองนนท์นะคะ ป้าแมวกับป้าเขียวขายให้ราคา50 บาทนะคะ FC ที่เคารพนี่นะคะณเมืองนนท์แผงเขียวนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นสุดปรารถนานะคะนี่นะคะ สุดปรารถนาเหลืออยู่3กระถางนะคะท่านผู้ชมเหลือ3กระถางนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งนะคะ สุดปรารถนาก็ขายให้กระถางละ50 บาทนะจ๊ะ FC อันนี้ ยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎนี่นะคะ กัดสีมาเป็นแบบนี้แล้วนะสวยๆนะคะ มี2กระถางนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋า ส่วนต้นนี้ชื่อว่ายาย่านะคะ ยาย่า ในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะคะ ยาย่าเขาเป็นบอนที่สวยนะคะท่านผู้ชมป้าแมวขายให้100 บาทนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะ100 บาทจ้ะ นะคะท่านผู้ชม มาเช็คบอนสีกันนะคะ ว่าเหลืออะไรบ้างเนาะ ค่ะ และเป็นพริกกับเกลือพริกกับเกลือนะคะ กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะพริกกับเกลือนะ50 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นมงคลปฐมนะคะ มงคลปฐมลุ้นด่างนะคะ FC ลุ้นด่างนะคะ กระถางละ50 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม กระถางละ50 บาทนะ ลุ้นด่างนะคะ บางต้นก็มีปลายใบด่างมาแบบนี้บ้างเลยนะคะ นะคะ50 บาทนะคะ บางต้นก็ไม่มีนะคะ แต่เขาก็จะสวยนะคะ มงคลปฐมนะคะ กระถางละ50 บาทจ้า ค่ะ ต่อมาด้านนี้ เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะท่านผู้ชม รัตนรุ่งเรืองเขาจะเป็นบอนที่ป้ายสวยนะคะท่านผู้ชมบอนป้ายนะคะ เป็นบอนป้ายที่สวยนะคะ อันนี้ป้าแมวมาคือมาขายให้ อันที่จริงอ่ะเขาขายกันราคาที่แพงนะคะนี่ป้าแมวเอามาให้ราคาแบ่งปันนะคะ FC ราคาแบ่งปันนะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นเนี้ยเขาก็เริ่มมีปลายใบ ด่างมาแบบเนี้ย นะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ แล้วต่อไปเขาก็จะสวยนะคะท่านผู้ชมต่อไปโตขึ้นนะเขาลงหัวไม่แน่นะคะ ได้หัวเขาไปแล้ว คือสามารถด่างนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าตอนนี้ซื้อไปแล้วไม่ด่างอย่าไปท้อนะคะท่านผู้ชมอย่าไปท้อนะคะ นี่นะคะป้าแมวขายให้กระถางละ70 บาทนะคะ FC กระถางละ70 บาทนะคะ รัตนรุ่งเรืองนะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะรัตนรุ่งเรืองจ้ะท่านผู้ชม ค่ะต่อมาต้นนี้นะคะ นะคะสวยๆแบบนี้เลย ต้นนี้ชื่อว่าเพชรมณฑลนะคะท่านผู้ชมค่ะเพชรมณฑลเขาก็เป็นไม้ป้ายอีกต้นหนึ่งนะคะเพชรมณฑลนะคะเนี่ยนะ ป้าแมวขายให้ราคา70 บาทเท่ากับรัตนรุ่งเรืองนะคะเพชรมณฑลนะคะท่านผู้ชมเพชรมณฑลนะคะ เมื่อวานนี้ป้าแมวบอกว่าลูกไม้เป็นของตุลาการนะคะตุลาการผสมกับหาดเจ้าหลาวนะคะ FC ตุลาการผสมกับหาดเจ้าหลาวนะคะ นี่นะคะ ตุลาการผสมหาดเจ้าหลาวแล้วก็ผสมอะไรอีกชื่อนะจำไม่ได้จ้ะนะค่ะขายให้กระถางละ50 บาทนะจ๊ะนี่นะคะเป็นบอนแบบนี้บอนใบกลมสวยนะคะสวย สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ เหลืออยู่2กระถางแล้วนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะ FC ด้านนี้นะคะด้านนี้เป็น หลวงปู่ขาวค่ะหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาวใบเขาจะกัดสีสวยมากนะคะป้าแมวก็ขายให้กระถางละ เอาไป50 บาทนะคะท่านผู้ชม50 บาทนะหลวงปู่ขาวนะคะ50 บาทเนาะ ต่อมาพี่เพกนะคะพี่เพกเหลือแค่นี้แล้วนะคะ FC เหลือแค่นี้แล้วนะคะสวยๆนะคะพี่เพกนะ เขาจะกัดสีมาเป็นพระพิเภกอะสวยมากนะคะเป็นบอนเก่านะคะพี่เพกนะ ต้นนี้ท่านผู้ชมบอกว่าป้าแมวต้นนี้ไม่สวยเลยไม่ใช่นะคะต้นนี้สวยนะคะ FC ต้นนี้สวยนะ นี่นะคะเขาได้2ต้นด้วยนะกระถางนี้นะมี2ต้นด้วยนะคะพี่เพกนะคะ เพราะว่าหลอดเขาอาจจะตอนนี้อาจจะช็อตหนาวแต่ว่านี่ใบอื่นเขาไม่ช็อตนะคะ มีใบเดียวเราก็สามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะคะก็ราคาอยู่ที่100 บาทนะคะพี่เพกนะ100ทุกกระถางนะคะ FC เหลือแค่นี้แล้วนะคะพี่เพกนะคะพี่เพกเป็นบอนเก่าจ้ะราคา100 บาทค่ะ ต่อมาด้านนี้เป็นพรเจ้าสัวค่ะ พรเจ้าสัวที่ลุ้นด่างนะคะนี่ลุ้นด่างลุ้นป้ายนะ ป้าแมวก็ขายให้ ราคา50 บาทนะคะนี่ต้นนี้มีมาด่างหน่อยนึงนะคะ ต้นนี้ก็จะกัดไป กัดสีสวยนะคะพรเจ้าสัวราคา50 บาทเหมือนกันจ้ะ โอ้โห FC ดูต้นนี้สิคะแดงสวยขนาดนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะแดงสวยๆแบบนี้เลยนะ เขาแผงมาจาก พรหมพิมาน นะคะแผงมาจากพรหมพิมานอัปสรสวรรค์ รัศมีเงินนะคะท่านผู้ชมที่เขาผ่าแล้วแผงมาเป็นอย่างนี้มาบางท่านก็เรียกว่านางฟ้านะคะแต่ป้าแมวก็เรียกเป็น ต้นไม้ที่แผงออกมานะคะคือเขาจะสวยมากนะคะกระถางละ50 บาทนะคะ FC กระถางละ50 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะมาเช็คราคาบอนสีสวยๆกันนะคะนี่นะคะกระถางละ50 บาทจ้ะ สวยๆทุกกระถางนะจ๊ะ ต้นนี้หยาดฝนกับผู้ใหญ่โชตินะคะ หยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะเอาไป50 บาทนะคะมี2ต้นนะมี2ต้นนะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะ อันนี้ก็เป็นทวีลาบนะคะทวีลาบ นี่นะคะมีต้นเดียวนะคะทวีลาบ50 บาทจ้ะท่านผู้ชมเอาไปเลยนะ50 บาทนะคะ ไปหามาเจอเมื่อคืนนี้บอกกับ FC ว่าไม่มีแล้ววันนี้ก็ไปหามาเจอได้ต้นหนึ่งนะคะแต่ทวีลาบนะคะราคา50 บาทจ้ะ นะคะหลวงปู่สิทธิ์นะคะหลวงปู่สิทธิ์มี3กระถางจ้ะหลวงปู่สิทธิ์ลุ้นด่างนะคะ ลุ้นด่างเอาไป50 บาทเท่ากันนะจ๊ะ FC หลวงปู่สิทธิ์นะคะ50 บาทนะ ต่อมาเป็นเจ้าจักรพรรดิค่ะเจ้าจักรพรรดิจะกัดสีแบบลักษณะนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะเจ้าจักรพรรดิ กระถางละ50 บาทจ้ะชมพูทวีปก็50 บาทนะคะลุ้นป้ายนะคะชมพูทวีปนะ ตัวนี้นกสุดแสวงนะคะ50 บาทจ้ะ อันนี้มาเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้นะคะลูกไม้ผสมนะคะ
ฮัลโหล เออเอากระดาษไปข้างๆมาบ้าง
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ผสมนะคะต้นนี้เดี๋ยวป้าแมวอาจจะเก็บไว้ เพราะเขาอาจจะให้โชคให้ลาบเราเนาะ นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ผสมนะคะสวยๆเลยนะ ผสมมนต์สวรรค์นะคะท่านผู้ชมกับอะไรจำไม่ได้ต้องถามป้าเขียวนะกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋ากระถางละ50 บาทนะคะนี่ก็สวยนะ50 บาทจ้ะอันนี้จะออกไปทาง ด่างนะคะด่างมีกระถางละ50 บาทมี2กระถางนะคะแบบนี้นะ ลักษณะนี้นะคะท่านผู้ชม50 บาท ส่วนมากระถางนี้ลูกไม้ใบแปลกใบเหมือนเขาจะพิการนะคะนี่ ต้องลุ้นหลอดใหม่ต่อไปนะคะถ้าเขาพิการแบบนี้ก็ถือว่าเลี้ยงได้สวยมากนะคะเอาไป50 บาทนะคะ FC กระถางนี้50 บาทนะ แล้วมากระถางนี้นี่ ลูกไม้สวยนะคะเนี่ย50 บาทนะคะมันมีชื่อค่ะแต่ว่าเป็นก็จำชื่อไม่ได้ก็คือ ขายในนามจำชื่อไม่ได้แล้วก็ขายเป็นในลูกไม้เลยนะ นี่นะคะท่านผู้ชม50 บาทจ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาเป็นไก่ราชาวดีมี3กระถางนะคะกระถางละ50 บาทจ้ะ แล้วก็ลูกไม้มณีจันทร์นะคะลูกไม้มณีจันทร์นี่นะกัดสีแบบนี้นะ กระถางละ20 บาทจ้ะมีกระถางเดียวแล้วนะคะ20 บาท ค่ะต่อมาด้านนี้เศรษฐีพันล้าน ใบนี้ใบใหญ่ติดด่างมาหน่อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ลุ้นด่างลุ้นหลอดต่อไปนะคะว่าจะด่างไหมเนาะนี่นะคะป้าแมวก็ไม่แน่ใจนะต้องลุ้นกันนะคะเศรษฐีพันล้านมีเหลือ2กระถางแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเหลือ2กระถางนะคะ เศรษฐีพันล้าน ลุ้นด่างขอ70 บาทนะคะ70 บาทหรือ50 บาทเมื่อวานนี้ <laughs> จำไม่ได้
เออมันอยู่ในกระดาษว่ะ
<laughs> ถ้าป้าแมวพูดผิดราคาก็บอกป้าแมวได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ70 บาทนะเศรษฐีพันล้านนะถ้าผิดราคาถ้าว่า50 บาทก็บอกได้นะคะป้าแมวก็ขายตามราคานั้นนะคือลืม ค่ะต่อมาด้านนี้เป็น นาลีบูรพานาลีบูรพาที่ไม่ป้ายนะคะ ที่ไม่ป้าย ให้50 บาท FC วันนี้มี3ต้นหมดแล้วนะ50 บาทนะคะ อันนี้ที่ป้ายนะที่ป้ายอันนี้แบบนี้ป้ายนะคะ ป้ายแบบนี้ ขอ100 บาทจ้ะมี2กระถางนะคะ ขอ100 บาทนะ มีเหลือ2กระถางแล้วจ้ะ ค่ะ ต่อมายักษ์ปักหลั่นนะคะท่านผู้ชมเป็นไม้แยกหน่อทั้งหมดนะคะ FC ไม่ต้องกลัวว่า ใบเดียวเขาจะ ขึ้นไหมอันเนี้ยเขาเริ่มแทงมาแล้วนะคะเขา ไม้แยกหน่อเขาจะขึ้นสีเร็วมากนะคะท่านผู้ชมจะกัดสีเร็วมากนะยักษ์ปักหลั่นนะคะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะ กระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชม กระถางละ100 บาทนะ แล้วส่วนพรเจ้าสัวลุ้นด่างเนี่ย อันนี้ก็ ให้50 บาทนะคะ มี2ต้นนะ50 บาทนะคะท่านผู้ชมบอกด้วยนะคะเอาแบบไหนนะ บอกป้าแมวกับป้าเขียวนะคะ อันนี้เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน นี่เขียนชื่อว่านาคราชนะคะ นาคราช นาคราชมี2กระถางนะคะ FC มี2กระถางนะคะป้าแมวก็ยังขายให้50 บาทอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ50 บาทนะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะม้าแก้วม้าแก้วเหลือ1กระถางนะคะม้าแก้วสวยๆนะคะท่านผู้ชมม้าแก้วสวยๆเลยนะ นี่นะคะ เป็นม้าแก้วสวยๆเลยนะคะ กระถางละ100 บาทนะคะม้าแก้วนะ แล้วต่อมาเป็นพระนครใบกลมนะคะท่านผู้ชมพระนครใบกลมสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ป้าย กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางละ100 บาทนะคะ พระนครนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ พระนครนะคะ ต่อมาเป็นกวนอูนะคะท่านผู้ชมกวนอูนะกระถางละ50 บาทนะคะ กวนอูนะคะไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะกวนอู50 บาทจ้ะ จ้าต่อมาเป็นปีกกินนารีนะคะ ตามด้วยปีกกินนารีเลยจ้าปีกกินนารีสวยๆแบบนี้นะคะ มี3กระถางนะท่านผู้ชมจ๋า3กระถางนะคะ กระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาต้นนี้เทพเทวาไม่ป้ายนะคะ เทพเทวาไม่ป้ายแต่เขาสวยมากนะคะ เทพเทวานะกระถางนี้เอาไป70 บาทจ้ะนะคะ แล้วก็องค์หญิงทอฝันลุ้นป้ายนะคะ50 บาทนะคะ FC มี5เอาไป50 บาทนะคะ สวยนะคะ แต่มีใบตำหนิแค่ใบเดียวนะคะ ไม่เป็นไรเนาะใบตำหนินะ ต่อมาก็เป็นคุณหญิงนะคะ คุณหญิงกระถางนี้ขอ70 บาทนะคะ คุณหญิงนะ มีกระถางเดียวจ้า แล้วก็ไก่ชนประคอง70 บาทจ้ะนะคะ แล้วต่อมาเป็นเงาะถอดรูปนะคะ เงาะถอดรูปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ50 บาทนะบางต้นก็มี3ใบเข้า4ใบแล้วนะคะ เงาะถอดรูปนะป้าแมวบอกไว้ก่อนนะคะนี่นะคะ เงาะถอดรูปนะจ๊ะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะ ค่ะแล้วต่อมาเป็นชายชนโอ้โหสวยมากท่านผู้ชมค่ะนี่สวยๆเลยนะคะไซส์ใหญ่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ150 บาทนะคะ ชายชนป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อมาเป็นเทพอักษรานะคะ เหลืองด่างแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเหลืองด่างสวยๆแบบนี้นะคะนี่นะ มี3กระถางนะคะ FC มี3กระถางนะคะ เทพอักษรานะคะ ขายให้กระถางละ200 บาทนะคะท่านผู้ชม กระถางละ200 บาทนะ สวยๆเลยนะคะ เทพอักษรานะคะท่านผู้ชมจ๋า สีธนนชัยของป้าแมวมีอยู่2กระถางนะคะสีธนนชัยป้าแมวขายให้200 บาทนะคะท่านผู้ชมสีธนนชัยเป็นบอนเก่านะคะ แล้วต่อมาเป็นวังน้ำเขียวนะคะ วังน้ำเขียวสวยๆแบบนี้เลยนะเป็นฟอร์มกอนะคะ ป้าแมวขายให้ อยู่ที่150 บาทนะคะวังน้ำเขียวนะคะท่านผู้ชมวังน้ำเขียวนะคะเป็นบอนใบทรงถ้วยนะคะกระดูกลายชัดเจนนะวังน้ำเขียวจ้ะ อ้าวเดี๋ยวมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาต้นนี้นะคะผมอับสรค่ะอับสรสวรรค์เนาะนี่นะคะอับสรสวรรค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แทงหลอดใหม่มาแล้วนะนี่นะคะแทงหลอดใหม่มาแล้วนะคะท่านผู้ชมกระถางนี้ป้าแมวขอ200 บาทจ้าอับสรสวรรค์นะคะ มาเรื่อยๆนะคะ นางมนโท นางมนโท นางมนโทมาแล้วนะคะนี่นะคะราคา250 บาทนะนางมนโทจ้ะ อันนี้ เดี๋ยวเก็บไปเลี้ยงก่อนดีกว่า <laughs> มันเป็นบอนเก่า หาไม่ได้ต้นนี้นะเพราะว่าอะไรนะสุรพักหรืออะไรเนี่ยนะจำไม่ได้นะถ้าท่านผู้ชมมีต้นใหญ่ๆก็ส่งมาให้ป้าแมวด้วยนะคะนี่เพราะว่าเป็นสุรพักนะเดี๋ยวป้าแมวเลี้ยงให้มันต้นใหญ่กว่านี้ก่อนนะ จะได้มาดูกันว่า มันเป็นแบบไหนนะอันนี้คือซื้อมาได้มีแค่2 ใบ3 ใบยังไม่ขายนะคะ แล้วต่อมานี่นะด้านนี้นะ สวยๆแบบนี้เลย หนุมานนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหนุมานครองเมืองหรือเปล่าน่าจะใช่นะ คะถ้าใช่ป้าแมวขายอยู่ที่ราคาอยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะกะว่าจะซื้อมาทำ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะเดี๋ยว FC จะได้ดูกันว่าต้นใหญ่ๆเป็นแบบไหนนะ ต้นนี้ชื่ออะไรนะป้าเขียวจำไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชม <laughs> วิชุดาหรือสุชดา
เออน่า
<laughs> มันส องชื่อนี่แหละนะท่านผู้ชมขาต้นนี้นะจำ
สุชาดา
มันสุชดาหรือวิชุดา นะป้าแมวขายให้ต้นนี้100 บาทนะท่านผู้ชมจำไม่ได้จริงๆว่าวิชุดาหรือสุชดาถ้าสุชาดานี่เขาจะป้ายไหมเนาะเป็นบอนสีชมพูนะอ่ะป้าแมวก็สับสนเหมือนกันนะคะ FC นะ
สุชาดากับวิชุดา
สวยๆเลยนะคะขายให้100 บาทนะคะท่านผู้ชม นะนี่ไก่แก้วสวรรค์นะคะไก่แก้วสวรรค์400 บาทค่ะไก่แก้วสวรรค์นะคะมีแค่นี้แล้วนะไม่มีแล้วค่ะสุดนี้คือสุดท้ายแล้วจ้ะ ต่อมาด้านนี้นี่ท่านผู้ชมพระนคร พระนครนะคะท่านผู้ชมค่ะพระนครนะคะ คู่กับหงสุวรรณนะคะท่านผู้ชมพระนครคู่กับหงสุวรรณนะคะนี่นะ ต้นนี้ขายให้150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าต้นนี้150 บาทนะนี่นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ที่ป้าแมวผ่าหัวไว้นะคะท่านผู้ชมป้าแมวแบ่งให้ต้นละ50 บาทนะคะทศกัณฐ์เป็นบอนเก่าบอนโบราณแล้วนะคะเหลือแค่นี้แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเหลือแค่นี้แล้วเนาะทศกัณฐ์นะคะกระถางละ50 บาทจ้า ค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะต่อมาเป็น ไก่นะคะ ไก่ฮาวาย70 บาทจ้ะไก่ฮาวาย70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะมีอยู่2กระถางนะคะ ไก่ฮาวายนะ สุดท้ายนี้ป้าแมวขอให้ FC มีความสุขไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวแล้วก็ป้าเขียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะป้าแมวขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้บอนสีของป้าแมวกับป้าเขียวก็เหลือประมาณขนาดนี้นะคะ FC จ๋าขอบคุณ FC มากนะคะ ที่โทรมา แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีจ้า